วีนึกอยู่แล้วล่ะค่ะว่าคุณต้องมาที่นี่ วีกับแม่จะย้ายออกจากบ้านของชลันนะ
ทำไมล่ะครับ
คุณจะได้ไม่ต้องไป เสียค่าเช่าที่อื่นอยู่ไง
ผมก็ไม่ได้เสียเงินอะไรนี่ครับผมก็เอาเงินจากค่าเช่าบ้านที่แม่วีมาเช่าผมมาไปเช่าเขาอีกทีนึง
อยู่บ้านตัวเองอ่ะไม่สบายกว่าเหรอคะ วีกับแม่หาที่อยู่ใหม่ได้สบายมาก
ถึงวีกับแม่ไม่เช่าบ้านผมอยู่ผมก็ไม่กลับไปอยู่บ้านอยู่ดีอะ ผมไม่อยากให้พ่อตามผมเจอ ผมต้องไปก่อนละเดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน ผมอยากให้วีกับแม่อยู่บ้านผมต่อ จริงๆนะครับ ผมต้องไปเรียนก่อนละ เดี๋ยวไปไม่ทันนะ วี ผมอยากให้วีกับแม่อยู่บ้านผมต่อจริงๆนะครับ ผมไปละ แล้วก็ ขอบคุณมากสำหรับของขวัญ ผมไปนะครับ
เดี๋ยวชลัน วีมีเรื่องอยากจะถามคุณนะคะ คุณย้ายไปอยู่ที่ไหนคะตอนนี้วีสัญญาเขาวีจะเก็บไว้เป็นความลับ
ความจริงแมกกาซีนเล่มนี้เขาก็เงินหนาไม่เบานะคะจิต พาจิตไปถ่ายแฟชั่นถึงมิลานพอกลับมาสิ้นเดือนก็ต้องไปถ่ายต่อที่ฮาวายอีก
เขาหาสปอนเซอร์เก่งนะ ไปเที่ยวนี้เนี่ยไม่เสียสักกระแดงเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาหนังสือพิมพ์เนี่ยมาให้ฉันห้องนั่งเล่นด้วยนะ
ค่ะ ใช่ ไม่อยู่ซะตั้ง7 วันไม่รู้จะมีข่าว gossip อะไรบ้างก็ไม่รู้สิเนี่ย ค่ะจิต อุ๊ย คุณพวงแก้วเปิดไฟไฮละ แหม ลงข่าวสักกรอบเบ้อเร่อเชีย แหมหมั่นไส้แม่ผุดก็ไปกับเขาด้วยเสนอหน้าไม่เข้าเรื่องเชีย อุ๊ย นี่ชลันนี่คะชลันไปเดินแฟชั่นให้ไฟไฮเหรอคะเนี่ย คุณดูสิคะ ดูสิคะว่าใช่ชลันไหมคะ
จิต มีอะไรเหรอจิต
เอาชลันไว้ไหน
พูดอะไรพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
อย่าบอกนะ ที่ชลันไปเดินแบบให้ฟลายไฮเนี่ยพี่ไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย
นี่ จิต พี่บอกว่าชลันไม่ได้อยู่ที่นี่ก็คือไม่ได้อยู่ที่นี่จริงเชื่อพี่สิ จิตพี่มีเพื่อนอยู่นะ
Henrietta
อ้าว
John Wayne Gacy.
ไอ้จิตกลับมาเมื่อไหร่วะ
In the deck of serial killer treating. Find her guilty. All six counts.
มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้มีรังมีร้านของตัวเองแล้วนะ ชลันย้ายเข้ามาอยู่กับแกใช่ไหม ฉันต้องการพบลูกฉันเดี๋ยวนี้
ผมยังอยู่บ้านคุณโรมดีครับคุณเกลียวไหมต้องการให้ผมเฝ้าบ้านอยู่ก่อน
แกจะบอกฉันว่า แกไม่รู้ว่าชลันเนี่ยอยู่ไหนเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
แกคิดว่าฉันเชื่อเหรอ แกสองคนน่ะสนิทกันขนาดนั้น อย่างน้อยมันต้องมาหาแกที่ร้านบ้าง
ก็แล้วแต่คุณจิตจะคิดนะครับ ถ้าคุณจิตไม่มีอะไรผมขออนุญาตทานข้าวต่อครับ
ฝากบอกชลันด้วยนะ ว่าฉันไม่พอใจ ที่มันไปเดินแบบให้เพื่อนคุณผุดหรือไม่ผ่านทางบริษัท ทำแบบเนี้ย ฉันจะคุมเด็กคนอื่นได้ไง
ถ้าชลันแวะมาผมจะบอกให้ครับ
ถ้าใช้ดีนะ สั่งให้มันน่ะไปพบฉันที่บริษัทด้วย
ครับ
หลบให้ตลอดเถอะ แล้วฉันเจอก็แล้วกัน
ชุดพิเศษนะมีกะหล่ำปีโหระพาผักชีฝรั่งอะไรนี้
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมารับออเดอร์นะคะ
มานานแล้วเหรอคะ